ก็สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ได้เวลาครับได้เวลากำลังเตรียมตัวดูครับดู ไปแล้วครับไปแล้วนะครับ เราจะไปถ่ายตรงไหนเนี่ยมันถึงจะได้นะครับ
เอาไว้
ลงข้างล่างไม่ได้นะเพราะว่าชันมากๆเดี๋ยวกลัวตัวสับตกน้ำนะครับ
มาชัก
เราก็จะอยู่ข้างบนนะครับ ถ่ายก่อนแล้วค่อยไปลงนะครับ ลงเลยไม่ได้นะผมเนี่ย ใครอยากจองที่ไหนเชิญนะครับตามสะดวกตามสบายกันเลยครับนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแอบ หาที่แอบ ส่องก่อนนะครับ เดินลงมาแอบ ที่ลุ่มก่อนนะครับ ไปแล้วไปแล้วนะครับ คนไว้แล้วครับ แต่กลางกว่าทิศ วัวขอบก็ได้รถ ให้มันไปสุดเดี๋ยว วัวขอบนี่ก็ได้ไปรถ ว่า
ให้เจ้าหันก่อน หันต้องต่อ
กูแห่น้อยมื้อนี้แห่น้อยสองผืนแห่บ่ใหญ่มื้อนี้ ไปโอ้ชิดขึ้นตอมแล้วชิด ป้าที่ตัวไปไหม ลำแม่ขึ้นตอปะนั่น
ให้ใช้ต้องต่อ
ต่อเลยเหรอนั่น
เอาต่อ
ขึ้นซื้อต่อปะนี่
ว่าทำต่อเจ้า
อ่า
คอยว่า
สูงสูสองคนจองรถสู สูประมาณมันเป็น มันสิเป็นเดือนแล้วบ่ โอ้ สองขึ้นสองพร้อมชิดเอ้ย ต่อ วัน ได้การ เอาใช้วันไปเลย เออจังได๋บ่อนขึ้นสองตัวผุนมึงหัน <laughs> ข้อคักนี่แล้ว บุ้ยหนึ่งสองตัว ผมว่านง่ายเป็นว่านง่ายไปสั่นๆไปครับลุยกันต่อครับ ไปมาดูตอนย่างปลากันแล้วกันนะครับไปครับ ครับปิ้งปลาครับ ปิ้งปลาปิ้งปลา แซ่บๆริมห้วยนะครับอุ้ยอุ้ยไฟจะลามเปล่าเนี่ย ไฟจะลามหรือเปล่า ต้องเคลียร์เข้านะครับเพราะว่า กลัวไฟจะลามไปที่อื่นครับ จะลำบากกันนะครับเพราะใน อยู่นี่มันมีแต่กอไผ่นะครับเนี่ย กอไผ่ชาวบ้านนะครับ เราก็ต้องดูแลนะครับ ปิ้งปลา ทีมงานเอาปลาขึ้นมาก็กลับลงไปอีกแล้วครับ ย่านแต่กูได้เที่ยวฟังเนาะกินเขาวแล้วกูจะเที่ยวฟังว่าซั่น ดักฟังไว้เบิดเลยบ่อยกูไปเลยเนาะสูเนาะ โพดแล้วโอ้ย ไอ้กูได้กินน้ำแหน่เห็นว่ากระไรสู้ป่าใหญ่ไปเบิดแล้วนั่นน่ะ ลงไปกูก็เลยบ่ต้องไปใส่เด้อเนาะกูบัดนี้เนาะ อยู่หม่องเก่าอีกคือเก่าแล้วกูติ โอ้ เอา ธรรมดา หามเอ้ยอดเอา บ่ได้อยู่ได้กินน้ำเขาดอกเดี๋ยวซ้ำนี่ละ ตัวเดียวได้ตัวเดียวของหันนี่ละขึ้นมานั่นน่ะ
ต้องย่านเราบอกแค่นี้
ว่าจะหาปลาน้อยกินแน่ก็บ่ได้ เอา
ไม่ทำเนี่ย ไม่ทำมันอ่ะ ทำให้มันยาวมัน วันนั้นก่อนเดี๋ยวเอาแค่กลางไว้เลย มันจนแค่กลางไว้ โอ้โอ้ โอ้
ยัง อย่าท่วงอย่าท่วง
ขอยานะ ยังกูยังกู เอานี่ ไม่กินแห้วหันเราจะทุ่นเนี่ย
ตัวใดนี่ทำนี่บ่
โอ้ยบ้านทุกคน
ตัววานไหม
ก็ ตายไม่อยากจะว่า ร่างเสียงเขามือมันแรงเขามือ มันจะขาวจ้าตู่เลย
อ๋อบ่เฮ็ดมาสามหีบบ่เฮ็ดหีบสองหีบซั่นบ่
ต้องเห็นได้มันมีปลากิน
บ่
เป็นปลาขาวเขาตู่
โอ้รุ่นบักใหญ่เบิดเลยเบิดตัวโตเลยตัวนี้ บ่เรียกบักน้อยเล่นบ่ บ่สนใจปลาน้อย
จะปลาคอพอดีนะ
พลิกเสียบไหมพลิกเสียบไหมพลิกเสียบไหม
จะ
ไฟมันอ่อนแล้ว
ท่อแขนท่อแขนมันว่า ตรงนั้นโอ้โห โอ้โหเพียบเลย หีบห้อน
มาครับมามา แซ่บๆริมห้วย เนาะ ทำมา
ยำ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 น้ำปังกับผม
มันปลาขาวก็เลยว่า มันจะปลากลม
เนาะมันมีปลาคอเนาะ
นี่ก็ความอื่นเดียวกันแล้ว
ปลาคอกินเนี่ยได้เนี่ย
ปลาดุกไปใส่บังก็เห็นปลาดุก
มันก็ตัวนี้ใหญ่มันมาบ้านเชื่อ
คิดได้เลยเด้อ
บ้านนี้แล้วบ้านบ่ได้กันมาแก่
ชิ้นเอาทั้งปลาดุกปลาคอบ่สี่ตัวแล้วบ่
ที่ตัวสิ
<laughs> เนาะ เอาตัวเอาปลาไงเอา
ก็ปลาสามตัวกัน นี่เขาเอาไปเอาหนึ่งก่อน
เอาอยู่แล้ว ปลายังได้หลายอยู่
มันหน่อยจะตายอยู่
วานแหลงจังไหนจังว่าบ่มีปลาในแห
ปลาว่าหน่อยก่อนท่านไป มันก็ยังหมู่กันเลย ก็น้ำใจ
กูปากบอกมันนี่ปากบอกปากปากปากบอกเอาโลด
กลางกลาง
มึงช่องมึงปลาอยู่เหียมึงเห็นหรอ
กลางจ้า
กองจองหมองบ่อนเนี่ย บ่อนมันได้เอามาหั่นเลยยัง มันเป็นนี่
มันบ่หยิบเนาะ บ่อนแต่ละตัวมันบ่ตัวน้อยปานใดเด้บ่อนเฮาวานก็ได้ เพราะว่าบ่อน ถ้าวานบ่ทันมันก็น่าสิอยู่กับหม้องแหน่
มาถึกมัน ถึกมันก็อยู่จาก ก็เห็นง่ายๆ ถึกมันบ่หายากเลย ได้
ว่าจะสิบุย กำเลยหรอก นี่มันถึง
นี่ปลาไม่เหียมันหายากตัวน้อยตัวใหญ่กันได้ ลอกแรกลอกแรกนี่ตัว
นี่จับมาหายากดอก จะทุนแล้วก็หายาก
บ่สู้เลยที่
มันสู้ให้เฮามักจังซี่เนาะไว้
มันคุณ มันคุณก็แปลว่ามาถึกเนาะ
มันเป็นจังซั่น
คนทุนแปลว่ามันถึก
บ้านลงบันไดก็ยังถือหมองบ่อนอยู่ หาไปหาบ่พอ
มันกองหลาย มันออกก่อน หัวเผาอยู่
เฮาอยู่
มาอยู่
กูแฮงทั้งจุ่มตัวมันสิไปสาหยังเผา
จุกมาตั้งอย่างมาอยู่ จักมาอยู่ไว้อ่ะ
บ่อยู่ก็บ่ให้คือกันบ่ คือกันบ่
ยังบ่ยังอะใครก็อยู่เฮียนนี่ดอกเนาะ
<laughs> กินข้าวแซ่บด้วยล่ะ เนี่ยบ่กินแซ่บปานนี้เด้อ
นั่นแหละ คือจังบ่ล่างภาษาน่ะ อยู่เฮียนเฮ็ดดีกว่านี้ บ่มีดอกสีเทาสีทาน มันเป็นจังได๋มันบ่แซ่บ
หาชั่วมันสิ
สิ่งนั้นต้องหุ้ยกว่า
บัดมาห้วยบ่จักกี่จักสุบเฒ่า
สุกก็บ่สุกติ ขี้เถ้าก็หลาย
ที่เขาก็แซ่บ โอ้ยสิใส่นอกใจเนาะ
หนัง นี่แหละ ย้อนไปเยอะ
สีขมอำลำเลยอะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วฝนตก
เป็นอีก ว่านเรากินหน้าเนาะสิ
สองคนบ่แซ่บพักบ่
บางคนเลย บางคนก็หมู
กินแบบบ่ประหยัดซ้ำเด้อคือว่าน หัวจังซี่ยังอยู่เครื่องสิ นั่งท้องตัวอีกต่างหากโอ้มันคือกินสุดลีสุดลายแถวคิดว่า มาจังซี่หัวฮอดบ่เห็นเพราะหัว
โอเค มันนอก
เนี่ยคือเจ้าให้พุ่นน่ะปลายังอยู่
นี่
ปลาสูตรกูมีไปกินปลาสูตร ตัวใหญ่พอหรอ
ที่ได้เปิด
ห่วยคันปิ้งปลาควานสิบ่ได้ไม่กินเฮียน
เดี๋ยว
บ่แซ่บคือปิ้งปลาขาวบ่ปลาสูตร
แบบนี้
เบิดนี้มีโปรแกรมมาใส่ อื่น
อื่นมันพระ
อื่นมันพระ
ครับก็มาดูนะว่า วันนี้มีความหมานไหมนะครับ นี่ครับไทย นะครับ ก็ หมาน ช่อนตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาดุกครับ ปลาดุกแล้วก็ปลาช่อน แล้วก็ ปลากระสูบนะครับ ปลากระสูบ กระสูบกระสูบนะครับเนี่ย พอได้อยู่ได้กินนะครับ ปลากานะครับ ปลาขาวนะครับก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินนั้นนะครับวันนี้ ไม่มีอะไรมากมาย นะครับ ถือว่าหาอยู่หากินก็ เป็นธรรมดาครับ วันนี้พอได้อยู่ได้กินกันนะครับผม นะครับ สุดยอดของความหมาน <laughs> ไม่อยากจะโม้เยอะ <laughs> ความหมานก็จะมีอยู่ให้เราได้เห็น นะครับ โอ้แสงนี่ หายไวจัง เนาะ ครับ นี่นะครับความหมานของเราการที่จะหาอยู่หากิน ได้แค่นี้ก็โอ้สุดยอดแล้วครับเนี่ย พอได้ต้มพอได้แกงครับ ความหมานกระสูบก็ พอได้ลาบนะครับ นะ ถือว่าพออยู่พอกินกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับมีแค่นี้แล้วครับวันนี้นะครับ ความหมาน โอ้ยังไม่เห็นอยู่เหมือนเดิม